สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ 4 มิถุนายนในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คลิปนี้เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีกรกฎหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคม ราศีกรกฎในรอบปักนี้จัดให้อยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่ 2 ต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาต่างๆและที่สำคัญที่สุดอสังหาที่ว่านี้จะนำโชคลาภการเงินมาให้กับคนราศีกรกฎ ส่วนว่าจะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกันแต่งสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เรามาคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมอยากจะดูดวงกับผมก็สามารถที่จะทัก ID Line เข้ามาได้เลยที่ 0911451591 สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมพร้อมทั้งร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับยินดีกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก็ต้องเรียนไว้ตรงนี้ว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าผมทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะนั้นเนี่ยอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นดูไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็พอ มาเริ่มต้นการเกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนรอบปังนี้คนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านอสังหาทุกประเภทต้องบอกว่าโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ คนที่ทำธุรกิจประเภท Import Export หรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเกสต์เฮาส์รีสอร์ทโรงแรมที่พัก รอบปักนี้ราศีกรกฎถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีกินขาดเลยไปต่อได้สบายๆ กลุ่มคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะออกมาในรูปแบบนี้รวมถึงท่านที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเงินเงินทองทองบางทีปล่อยเงินกู้หรือว่ารับจำนำโฉนดนี่อันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆแต่ก็ต้องเรียนตรงนี้นะครับว่าขอให้เราเป็นกลางๆเอาแบบพอหอมปากหอมคอก็พออย่าไปเอาเยอะเดี๋ยวลูกหนี้เขาไม่มีเงินใช้นะครับประมาณนี้โดยรวมก็ต้องบอกว่าในกลุ่มอาชีพด้านนี้โดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ สำหรับท่านที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านหรือว่าทำงานทั่วๆไปรอบปักนี้คนราศีกรกฎการงานของคุณแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเช่นว่าคุณอาจจะต้องทำงานด้วยตัวของตัวเองเพราะงานมันยากงานที่ต้องอาศัยฝีมือไหวพริบปฏิภาณ อาศัยพรสวรรค์แบบคุณเท่านั้นจึงจะทำได้อันนี้ต้องบอกว่าหนักเหนื่อยหน่อยแต่ผ่านพ้นสำเร็จได้ด้วยดี ใครที่กำลังอยากจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวในกรณีถ้าเราเนี่ยอยู่เป็นลูกจ้างเขามานานแล้ว แล้วอยากจะหาโอกาสให้ตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดมั่นคงอยู่ได้รอบปักนี้ราศีกรกฎมีแนวโน้มที่ดีมากๆยิ่งถ้าเรามีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับงานด้านการบัญชี คนราศีกรกฎสามารถที่จะออกจากที่ทำงานเก่าแล้วมารับงานเองได้เลยรวมถึงใครที่เกิดราศีกรกฎแล้วมีความรู้ในเรื่องของงานด้านอสังหาหรือรู้จักคนเยอะผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเราอยากจะออกมาทำนายหน้ามาค้าที่ดินที่ดอนหรืออยากจะมาทำบ้านจัดสรรขายราศีกรกฎก็สามารถทำได้แล้วถ้าถามผมว่าจะไปเอาเงินเอาทองที่ไหนราศีกรกฎในรอบปักนี้ดวงของคุณมีเกณฑ์กระทำตกลงทำสัญญาหรือมีการที่จะเซ็นเอกสารบางอย่างเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินซึ่งต้องบอกเป็นเงินที่ก้อนใหญ่นั่นมันมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยห้ามมีที่ทางอยู่แล้วสามารถที่จะสร้างบ้านแปลงเรือนขายได้เลยนะครับหรือหากแม้เราไม่ได้อยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไปราศีกรกฎก็โดดเด่นงานของคุณมั่นคงไปต่อได้สบายๆยิ่งถ้าคนราศีกรกฎท่านใดทำงานอยู่ในกลุ่มงานราชการทุกกระทรวงทบวงกรมอันเนี้ยต้องบอกว่าโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์แม้จะโดนเพ่งเล็งอยู่บ้างแม้จะโดนตำหนิอยู่บ้างแต่งานของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาเกณฑ์การย้ายงานเปลี่ยนงานราศีกรกฎเนี่ยถ้าเปลี่ยนเองย้ายเองไม่มีแต่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานซึ่งจากที่ต่ำต้อยอยู่กลับมาสูงขึ้นหรือพูดง่ายๆว่างานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสได้รับการโปรโมทเรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งนั่นคือสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงทางการงานจะเกิดขึ้น ถ้ามองในเรื่องของการงานโดยภาพรวมๆราศีกรกฎรอบนี้ถือว่ามั่นคงอยู่ในทิศทางที่ดีเกณฑ์การเปลี่ยนงานย้ายงานไม่ได้ปรากฏว่าจะมีใครที่เป็นทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวอยู่ในกลุ่มของงานราชการแล้วอยากจะสอบเข้าเป็นพนักงานประจำเป็นลูกจ้างประจำเลยราศีกรกฎคุณจัดการได้เลยนะเพราะคุณมีแนวโน้มที่จะสอบผ่านแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วได้เป็นลูกจ้างประจำเลยได้เป็นข้าราชการตามที่คุณฝัน ซึ่งถ้าไม่ได้มองในระยะสั้นๆผมมองว่าในช่วงประมาณ 2-3 เดือนนี้คนราศีกรกฎดวงชะตายังเปิดกว้างอยู่เพราะฉะนั้นคุณเร่งรีบทำเสียแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะดีบริบูรณ์สมบูรณ์ส่วนในเรื่องราวของความรักคนราศีกรกฎในรอบปังนี้ดวงความรักถือว่าโดดเด่นมีเกณฑ์ตกล่องปองชิ้นหรือมีเกณฑ์ตกลงปรงใจมั่นหมายอาจจะถึงขั้นแต่งงานแต่งการกันเลยโดยเฉพาะคุณสุภาพสบุรุษนะครับรอบปังนี้คุณจะได้เจอสุภาพสตรีที่ใจดีสวยน่ารักไม่พอนะยังเป็นคนใจดีคอยดูแลเราทุกอย่างเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่สมบูรณ์บริบูรณ์มากๆความรักถือว่าโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็มีเกณฑ์ตั้งท้องตั้งครรภ์หรือหากแม้นคนราศีกรกฎท่านใดนะครับแต่งงานแต่งงานกันมานานแล้วอยากจะจดทะเบียนสมรสก็สามารถทำได้มีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะในดวงชะตามันจะมีเรื่องของการขึ้นอำเภอเขียนนู่นนี่นั่นหรือว่ามีการ เอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างในส่วนนี้จะมี รวมถึงคนราศีกรกฎท่านใดนะครับหากแม้นคุณต้องการอยากจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ปรึกษาหารือเรื่องของโปรเจกต์งานหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดงานโน่นนี่นั่นคนราศีกรกฎเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะหามยามร้ายรอบปักนี้ราศีกรกฎไม่มีคุณสบายใจได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ที่จะต้องมีการเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างบางคนอาจจะติดเชื้อโควิดแต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วเราสามารถกินยาตามอาการแล้วมันก็จะหายไปเองผมว่าติดโควิดนะครับแต่ว่ากินยาพาลงพาราเข้าไปก็หายเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไม่ได้มีอาการโควิดแล้วเรียบร้อยสบายใจได้นะครับ คราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินคนราศีกรกฎดาวการเงินโคจรเป็นมงคลกับเจ้าชะตาส่งผลดลบันดาลให้กระทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองยิ่งถ้าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินอสังหาอยู่แล้วอยากจะขายทอดตลาดหรือต้องการที่อยากจะซื้อที่ดินอยากจะซื้อบ้านก็มีโอกาสประสบความสำเร็จและเหนืออื่นใดเลยเลขที่โฉนดเลขที่บ้านที่คุณเพิ่งซื้อมามีโอกาสที่จะนำโชคลาภก้อนโตมาให้เป็นประตูสู่การเงินสู่โชคลาภเลขที่บ้านเลขที่โฉนดจำไว้ให้ดีนะครับหรือหากแม้นเรานอนหลับแล้วฝันเห็นบ้านเก่าๆที่เราเคยอยู่ก็สามารถที่จะนำมาเป็นเลขมงคลนำโชคได้เช่นเดียวกัน คนราศีกรกฎกู้แบงก์กู้ธนาคารรอบบังนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่อาจจะไม่ได้ดังที่เราต้องการสมมุติเรากู้10ล้านอาจจะได้ประมาณสัก 6-7 ล้าน กู้50ล้านก็อาจจะได้ประมาณสัก40ล้านก็จะมาประมาณนี้แต่ได้แน่นอนเพราะว่าสถานการณ์ทางด้านการเงินทั้งการงานทั้งเครดิตต่างๆของคนราศีกรกฎนั้นบอกเลยว่าสมบูรณ์และก็บริบูรณ์มากๆจึงกลายเป็นที่มาของคำว่าทำอะไรก็สำเร็จหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหรือหากแม้นราศีกรกฎท่านใดเบื่อการเป็นลูกจ้างเขาแล้วอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะเปิดธุรกิจใหม่ๆเช่นว่าธุรกิจเกี่ยวกับการจัดสรรที่ดินแบ่งล็อกขายหรือสร้างบ้านขายหรือเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเป็นศูนย์แวะพักนะครับเช่นว่าเราอยากจะทำเป็น ร้านกาแฟร้านอาหารร้านของฝากต่างๆตามเบี้ยใบ้รายทางที่มีรถราวิ่งผ่านราศีกรกฎมีทุนแล้วทำได้เลยมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนตามเกณฑ์ดวงชะตาเป็นแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าเงินคุณไม่ต้องกังวลใจครับเราสามารถที่จะกู้แบงก์กู้ธนาคารได้สบายๆไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรประเทศของเรากำลังอยู่ในภาวะแบบไหนคนราศีกรกฎก็ไม่ได้หวาดหวั่นสามารถที่จะทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารได้ตามที่ต้องการ คนราศีกรกฎเงินในระบบถือว่าจัดเต็มมีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนเงินนอกระบบเองเกี่ยวกับเรื่องราวของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ก็ต้องบอกว่าอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคลมากๆแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องบอกว่าโดดเด่นไม่อย่างนั้นคงไม่ได้ขึ้นฟีดเป็นอันดับที่2ราศีกรกฎมีดวงโชคลาภที่จะแวะเวียนมาหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ส่งชื่อไปชิงโชคหรือว่าเราจะจับฉลากอะไรต่างๆก็มักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ ยิ่งถ้าคนราศีกรกฎท่านใดเนี่ยนะครับอยู่ในสายบุญไม่ว่าจะเป็นการทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดตามกำลังศรัทธาหรือเราจะทำบุญซื้อเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ตามกำลังศรัทธาถวายโรงพยาบาลต่างๆหรือโรงพยาบาลสงฆ์รวมถึงหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาอยู่ตลอดเวลาแล้วอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ยแนวโน้มที่คุณจะมีโชคมีลาภโดดเด่นที่สุดอันนี้เป็นบุญกุศลที่แนะนำให้คนราศีกรกฎเร่งทำเร่งสร้างเพื่อที่จะทำให้โชคลาภการเงินมันแวะเวียนมาหาเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเสมือนหนึ่งเราเปิดทางลมลมมันก็ไหลผ่านเข้าได้ง่ายบุญกุศลสิ่งที่เราทำก็จะกลายเป็นเสมือนหนึ่งเงินทองโชคลาภลอยมาหาเราอยู่ไม่ได้ขาดนี่คือสิ่งดีๆที่คนราศีกรกฎ ควรจะหาโอกาสทำแล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดไปนะครับเมื่อคนราศีกรกฎเนี่ย ทำบุญสุนทานแล้วต้องการอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบปักนี้ควรจะไปตรงไหนอย่างไรจึงจะโดดเด่นบริบูรณ์สมบูรณ์ทำแล้วราบรื่นไม่มีปัญหาคนราศีกรกฎมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือทิศตะวันออกและก็ทิศใต้ท่านใดที่อยู่ใน2ทิศนี้ก็แวะเข้ากราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้ราศีกรกฎแนะนำเข้ากราบขอพรกับองค์หลวงพ่อโสธร หรือจะเป็นองค์หลวงพ่ออีรวมถึงองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีก็ได้หรือจะเป็นองค์พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมารวมถึงองค์พ่อพระพิฆเนศที่วัดสมานก็ได้วัดโพรงอากาศก็ได้นะครับหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตที่วัดป่าเรไรจังหวัดสุพรรณบุรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมานี้เป็นสิ่งที่จะช่วยนำพาให้คนราศีกรกฎบริบูรณ์สมบูรณ์และเป็นไปในทิศทางที่เราปรารถนาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภในงวดวันที่16มิถุนายนที่จะถึงนี้เอง เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทในเรื่องของการสร้างบุญจงมีศรัทธาและก็มีความเลื่อมใสในบุญที่เราทำแล้วเชื่อเถอะว่าบุญนั้นเนี่ยเขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคนราศีกรกฎแน่นอน เมื่อชาวราศีกรกฎทำบุญสุนทานแล้วคราวนี้ไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเรียบร้อยเราก็มาดูกันซิว่า ในงวดวันที่16มิถุนายนที่จะถึงเนี่ยดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลสักครู่เรียนไปแล้วนะครับตะวันออกกับทิศใต้ดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผิวขาวอวบนิดนึงคนนี้เนี่ยนะครับมาจากทางทิศเหนืออายุไม่น่าจะเกินสัก50ปี ขาจรนำโชคลาภมาให้กับคนราศีเป็นขาจรนำโชคลาภมาให้กับคนราศีกรกฎโดยตรง เวลาจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำหรือเวลาเราเดินทางไปโน่นมานี่แล้วอยากจะเสี่ยงโชคก็ควรจะมองคนที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะส่งผลดลบันดาลให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึงส่วนเลขมงคลนำโชคนอกเหนือจากเลขที่บ้านเลขที่โฉนดที่เพิ่งซื้อมาหรือว่าเลขที่บ้านเก่าๆที่เราเคยอยู่แล้วฝันเห็นเวลาที่เราพักผ่อน ก็สามารถนำมาเป็นเลขมงคลได้แต่ถ้าไม่ได้ซื้อเลขอะไรเลยไม่มีเลขอะไรเลยก็มีเลขมงคลนำนี้ก็คือ01247เป็นเลขมงคลนำโชคของชาวราศีกรกฎในงวดวันที่16มิถุนายนนี้ครับ วันที่ที่เหมาะสมก็คือวันที่7วันที่10 11 14 15และวันที่16มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6วันเวลาที่เหมาะสมก็คือ 7:14 น.เช้านิดนึงตลาดนัดเช้าๆมีขายแล้วนะครับ 10:14 น. 16:21 น. 17:21 น.และเวลา 20:21 น.สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือศูนย์ราชการทุกแห่งเลยแต่เน้นเรื่องของศูนย์หรือว่ากรมที่ดินนั่นเองแล้วก็เน้นที่หน้าศาล หน้าอัยการนะครับหน้าศาลอัยการไม่ได้เป็นศาลเจ้านะเป็นศาลสถิตยุติธรรมเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เทวสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆวัดวาอารามที่เราเดินทางไปทำบุญหน้ากองสลากแล้วก็ที่สุดท้ายก็คือตู้กดเงินสดหน้าตู้ ATM นั่นเองนะครับราศีกรกฎถ้าเจอดาวคู่มิตรที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาทุกอย่างมันแมทกันหมดเราสามารถลองจับได้เลยว่าจะชอบเลขใดอย่างไรหรือให้คนขายเป็นคนหยิบจับให้ก็จะมีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยตามดวงชะตาอันดับที่2ผมว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวถ้ามองถึงรางวัลคนราศีกรกฎอาจจะเป็นการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2 3 4 5หรือถ้าจะเป็น3ตัวบนตรงๆอันนี้มีสูงแล้วก็3ตัวท้ายก็คือ3ตัวหน้า3ตัวหลังแล้วก็2ตัวล่างอันนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าบุญกุศลจะเป็นตัวขับเคลื่อนแล้วขณะเดียวกันความศรัทธาก็จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้โชคลาภแวะเวียนมาหาเราแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำนายไว้ก็คือให้เป็นไกด์ไลน์ผมเองก็ไม่ทราบว่าหวยจะออกอะไรเพราะฉะนั้นดูแล้วก็ให้ทำตามลองทำตามที่ผมแนะนำดูแล้วทุกอย่างมันก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์เป็นประมาณนี้นะครับ เหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดราศีกรกฎมหาเฮงอันดับที่2ประจำวันที่16มิถุนายนกับผมหมอกฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะดูดวงกับผมก็ทัก ID Line 0911451591 เข้ามาได้เลยหรืออยากจะร่วมสนับสนุนช่องของผมก็ยินดีกราบขอบพระคุณน้อมรับนะครับสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยเอาละครับกับราศีกรกฎลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ